ทดสอบไมค์นอกนะครับ เสียงท้ายคีย์ MOTO ใช้เครื่อง ทู Gen หนึ่ง นะครับ โปรแกรม ที เอส สาม และ Zero นะครับนะครับ ทดสอบเสียง test
ทดสอบเสียง
ต่อมาทดสอบ Servo นะครับ ทดสอบเสียง test หนึ่งสองสาม
ทดสอบเสียง test หนึ่งสองสาม
นะครับ ลองมาดู
ทดสอบเสียง test หนึ่งสองสาม ทดสอบเสียง test หนึ่งสองสาม
เสียงท้ายคีย์ครับไมค์นอก